ยินดีต้อนรับสู่ดินแดนแห่งเสรีภาพนะครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดคุยถึงหลักการ เหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ยังอยู่คลิปต่างๆ ต่อไปนี้อีก สี่ห้า คลิปนะครับ ยังอยู่เกี่ยวกับ หลักการสำคัญสำคัญก่อนนะครับ ก็ เข้าใจหลักการต่างๆก่อนนะครับ ค่อยไปปลูกต้นไม้นะครับ จับพลัดจับผลูไปปลูกต้นไม้เลย โดยไม่เข้าใจหลักการมันก็จะกระไรอยู่นะครับ แต่ท่านไหนที่กำลังจะเริ่มปลูกแล้วก็ปลูกไปได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาฟัง ค่อยๆฟังคลิปผมแล้วกันเนาะ สิ่งไหนมันไม่ถูกไม่ต้องเท่าไหร่ก็ค่อยๆปรับ ค่อยๆจูนไป ค่อยๆพลิกแพลงไปนะครับ หลักใหญ่ใจความของหลักการที่จะพูดวันนี้ก็ยังเป็นเนื้อหาเกี่ยวหลักกับหลักเกษตรกรรมธรรมชาติอยู่นะครับ เป็นหลักการที่ว่าการ ใช้สารเคมี ยาฆ่าแมลงเนี่ยนะครับ ยาฆ่าแมลง <coughs> มันจะส่งผลอย่างไรต่อระบบนิเวศในสวนของเรานะครับ เมื่อจะกระทำเกษตรกรรมแบบธรรมชาตินะครับ เกษตรแบบไม่กระทำนะครับ ทำเพียงบางส่วน ในช่วงเริ่มต้นนะครับ พอทุกสิ่งทุกอย่างเข้าที่เข้าทางเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ทีนี้ก็ปล่อยให้ธรรมชาติมันจัดการของมันเองนะครับ เราก็คอยแค่เก็บดอกผลจากมันนะครับ หลักใหญ่ใจความของ หลักเกษตรกรรมตอนหนึ่งก็คือเขาบอกว่า ไม่จำเป็นต้องใช้ ยาฆ่าแมลงนะครับ รอบๆพื้นที่ที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ รอบๆพื้นที่สวนป่าของผมตรงนี้พื้นที่ราวๆห้าสิบ ห้าสิบไร่นะครับ ก็ปลูกต้นไม้ไปก็ เป็นหมื่นต้นนะครับ ก็มีพืชพันธุ์หลากหลายนะครับ ก็ปลูกแซมๆป่าไปด้วยนะครับ มีกิจกรรมมากมายที่ทำในสวนป่านะครับ ทั้งประมงด้วย ทั้งปศุสัตว์ด้วยนะครับ ทั้งพืชต่างๆไปด้วยนะครับ ปลูกด้วยการ ใช้หลักเกษตรกรรมธรรมชาตินี่แหละนะครับ ไม่ได้ใช้สารเคมี ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ รอบๆพื้นที่ของผมเต็มไปด้วยเกษตรกรรมที่ ใช้สารเคมีนะครับ ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ ผู้คนของหมู่บ้านนี้เวลาเขาตรวจเลือดทีไรนะครับ จะมีหน่วยพยาบาลของ ชุมชนเนี่ยของอำเภอนะครับ มาตรวจเลือดวัดผลสารเคมี ไม่ผ่านนะครับ ชาวบ้านส่วนใหญ่ ร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยมีสารเคมีในร่างกายเกินมาตรฐานนะครับ เพราะว่า คนที่นี่ปลูกผักกันเยอะ แล้วผักทุกอย่างฉีดยาฆ่าแมลงเยอะมากนะครับ เยอะ กระทั่งว่าคนที่ปลูกที่นี่ไม่กล้ากินผักของตัวเองนะครับ คนที่ไปลอกผักเนี่ยถึงขั้นมือเปื่อยเลยนะครับ ก็ล้มหายตายจากไปหลายหลายคนด้วยภาวะโรคมะเร็งนะครับ ก็นึกดูว่ากับมนุษย์ยังส่งผลให้มนุษย์เป็นได้ขนาดนั้นแล้วกับสภาพแวดล้อมล่ะจะเป็นไปได้ขนาดไหนนะครับกับระบบนิเวศจะเป็นไปได้ขนาดไหนนะครับ <coughs> หนึ่งครั้งที่เราฉีดพ่นยาฆ่าแมลงไปนะครับสมมุติมีหนอนมากินอย่างในสวนผมเนี่ยช่วงเมื่อกี้มันมีหนอนมากินใบต้นพยุงยอดพยุงนะครับผมก็ปล่อยตามธรรมชาตินะหนอนพวกนี้ก็เติบโตกลายไปเป็นผีเสื้อสวยงามแล้วนะครับผีเสื้อพวกนี้ก็บินไปผสมเกสรเกสรได้อย่าง ตามระบบนิเวศของเขานะครับไป ผสมเกสรให้ต้นไม้ให้ดอกไม้ต่างๆนะครับ ถ้าผมเอายามาฉีดพ่นหนึ่งครั้งใส่ หนอนต้นพยุงสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ได้ตายแค่หนอนนะครับ พืชผักทุกอย่างนะครับฉีดพ่นลงไปมันไม่ได้ตายแค่เพี้ย สัตว์ต่างๆนะครับแมลงต่างๆมันตายไปกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นแมลงดีนะครับ แมลงที่ไม่ดีมีไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับโอ้โห พอเราฉีดลงไปเนี่ยมันตายไปกระทั่งจุลินทรีย์ที่เป็น สิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆนะที่คอยย่อยสลายเศษซากอินทรีย์วัตถุเพื่อให้กลายไปเป็นปุ๋ยอีกทีนึงเนี่ย แมลงหน้าดินต่างๆไม่ว่าจะไส้เดือนหนอนแมลงตัวเล็กๆอ่าพวก ตัวอ่อน แมลงต่างๆตัวอ่อนแมงกรอกตัวอ่อน แมงสามง่ามแมงคามแมงอะไรล่ะด้วงกวางเนี่ย ตัวอ่อนจักจั่นที่ที่อยู่ในดินกระทบหมดนะครับไม่ว่าจะผึ้งไม่ว่าจะตัวต่อเวลามากินหนอนกินอะไรไปก็กระทบหมดแม้กระทั่งมดต่างๆนะครับที่อยู่ในผืนดินปลวกด้วยนะครับ ตายไปหมดนะครับ ก็นึกดูเอาว่า เมื่อฉีดพ่นลงไปเนี่ยแมลงดีเนี่ยตายไปด้วย มันไม่ได้ตายแค่แมลงที่มา กัดกินพืชผลของเรานะครับ มันมีวิธีกำจัดมากมายนะครับ แต่หลักใหญ่ใจความของเกษตรกรรมธรรมชาติคือปล่อยตามธรรมชาติได้เลยนะครับ อาจจะใช้ถ้าเป็นผัก ที่เขาปลูกกัน เชิง ที่บ้านผมปลูกผักสวนครัวก็ปล่อยตามธรรมชาตินะมันก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าปลูกเชิงการค้าอาจจะต้องใช้พวก น้ำหมักไล่แมลงอ่ามันก็มีหลากหลายวิธีการนะครับ ใช้วิธีไล่เอา ก็ส่วน ยาที่เขาใช้ไล่นะครับมันก็มีหลากหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มควันไม้พวกใบยาสูบหมักพวกใบสะเดาหมักอันนั้นก็ค่อยไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเราเข้าใจหลักใหญ่ใจความพวกนี้นะครับถ้าธรรมชาติมันสมดุลจริงๆนะครับ มันดูแลกันได้นะครับ ถึงจะมีด้วงมีหนอนมากิน พืชพันธุ์ธัญญาหารของเรามันก็จะไม่กินทั้งสวนทั้งแปลงนะครับมันก็จะมี แมลงดีๆคอย มาควบคุมปริมาณนะครับถ้าตามหลักวิชาการเขาเรียกกันว่าตัวห้ำนะครับ ตัวเบียน ตัวห้ำ ก็เป็นแมลงที่กินพวกหนอนเป็นอาหาร เช่นอะไรตัวต่อพวกนี้นะครับต่อแตนหมาหมาร่าพวกนี้มดแดง มันกินหนอนกินแมลงได้นะพวกนี้ อ่าแต่ถ้าเราไปฉีดพ่นระบบนิเวศมันก็พังนะครับ เพราะว่าแมลงดีพวกนี้ตาย ตัวเบียนเป็นยังไง ตัวเบียนก็สิ่งที่มันไปเบียดเบียน เบียดเบียน หนอนพวกนี้แมลงอ่าแมลงที่เป็นพิษอ่าเป็นภัยต่อศัตรูพืชให้ให้อยู่ไม่ได้นะครับ แมลงที่เบียดเบียน ยกตัวอย่างอะไรดีล่ะ ตัวห้ำก็คือห้ำหั่นเนาะ เอาเป็นว่าไปค้นค้นแล้วกันผมนึกไม่ออก <coughs> แต่แมลงที่ควบคุมปริมาณแมลงไม่ดีเนี่ยโอ้มันก็มีเยอะนะครับ อย่างช่วงนี้ก็จะมี มีอะไรล่ะ มีต้นสักนะโดนหนอนกินบ้าง แต่มันก็ไม่ได้กินเยอะนะครับ แต่ถ้าช่วงต้นเล็กๆอ่ะอาจจะมีกินแบบใบโกลนหมดเหมือนกัน ที่สวนผมก็ปล่อยตามธรรมชาตินะ มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ต้นสักดูดิ ตอนเล็กๆ ปีแรกมันก็กิน ธรรมดา แต่พอโตมาเราไม่ได้ฉีดพ่นอะไรนะครับ มันก็โต ตามธรรมชาติได้ ช่วงนี้ก็มีกินก็นิดๆหน่อยๆผมก็ปล่อย มันก็มีตัวต่อตัวอะไรนะครับ มาทำ ทำรังในสวนผม เมื่อก่อนก็ เอาเอาต่อมากินอยู่ แต่ตอนนี้คงไม่กินเท่าไหร่แล้วแหละ เพราะว่าจะเอาตัวต่อเนี่ยแหละไว้กำจัดนะครับ ไว้กำจัดตัวหนอน เพราะว่าต่อรังนึงเนี่ยโอ้โห แม่เขาหลายร้อยตัวนะครับ เขากินหนอนวันวันหนึ่งอ่ะ โอ้หลายหลายร้อยตัวนะรังหนึ่งเผลอๆ มีแม่ต่อหลักพันด้วยซ้ำไปเนาะ ก็กำจัดหนอนพวกนี้ได้เหมือนกัน มันไม่ใช่กระทบแค่ว่า สภาพแวดล้อมเรื่อง ระบบนิเวศแค่นี้นะครับ มันอิงไปถึงระบบน้ำด้วย ทุกครั้งที่ฉีดยาพ่นแมลงนะ มันไม่ใช่แค่ฉีดแล้วก็จบไป มันไม่ใช่แค่ฉีดยาฆ่าแมลงแล้วจบไปนะครับ สิ่งที่มันปรูพรมอยู่ตาม ยอดผักยอดหญ้ายอดต้นไม้ที่คุณฉีดเนี่ย ละอองมันก็ต้องเวลาถูกน้ำฝนบ้างหรือละอองที่เราฉีดพ่นไปมันตกลงสู่ผืนดินนะครับ มันจะไหลมารวมกันตามแหล่งน้ำต่างๆคุณก็นึกดูเอาแล้วกันนะครับ มันก็เจือปนในแหล่งน้ำต่างๆบางหมู่บ้านแถบๆนี้นะครับ ใช้น้ำประปาที่มาจาก แหล่งน้ำ ในชุมชนนะครับไม่ได้เจาะบาดาลน้ำลึกนะครับ ขุดบ่อเก็บน้ำ วันนี้ผมก็ยังสยองกับเขาอยู่นะบางหมู่บ้านว่า เขาอาบกันไปได้อย่างไรก็นึกดูนะครับมันไม่ใช่แค่ยาฆ่าหญ้าเออไม่ใช่แค่ยาฆ่าแมลงมันมีพวกยาฆ่าหญ้าด้วยนะครับที่ฉีดพ่นกันไปแล้วก็ไหลไป โอ้โหยังไงมันก็ปนเปื้อนอยู่ในบ่ออย่างนั้นอยู่แล้วนะครับเนี่ย มันไม่ใช่แค่กระทบระบบนิเวศในสวนคุณนะครับมันไหลหลากไปกับน้ำไปกระทบชีวิตของคนอื่นด้วยนะครับ เขาถึงบอกว่าการ การเกษตรกรรมธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่แค่การเพาะปลูกพืชผลนะครับ แต่มันคือการบ่มเพาะความสมบูรณ์แห่งการเป็นมนุษย์นะครับ ผมว่าแค่เราไม่ใช้ยาฆ่าแมลง เราก็สง่างามมากแล้วนะครับ ผมว่า อย่างผมนี่เดินไปไหนเนี่ย ถึงเราจะใส่เสื้อผ้าเก่าๆ แต่ผมว่า มันสง่างามเหมือนพญาราชสีห์เลยนะครับ สง่างามเหมือนเทพบุตรเลยนะครับ เพราะว่า อย่างน้อยๆเราไม่ได้ไปใช้สารเคมี ไม่ได้ไปฉีดพ่นอะไร แล้วก็ ระบบนิเวศเรามัน ไม่ได้กระทบในสวนเรา แล้วก็มันไม่ได้ไหลหลากไปกับน้ำไปกับของกิน เราไม่ได้ไปขายให้คนอื่น ไม่ได้เอายาพิษไปขายคนอื่นกิน แล้วก็ไม่ได้ไหลไปกระทบชีวิตของคนอื่นด้วย มันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ใช่คนเห็นแก่ตัว ไม่ใช่คนเห็นแก่ได้นะครับ บางคนเนี่ย อดีตเพื่อนผมนะครับ เมื่อทุกวันนี้ก็ไม่ไม่คบเป็นเพื่อนแล้ว <laughs> ปลูกพืชผักเนี่ย ฉีดพ่นเข้าไปเนี่ย ตัวเองไม่กินนะครับ เคยเก็บมาฝากผมด้วยเมื่อก่อน ก็บอกผมว่า เอาไปขายเลย เมื่อก่อนคุณแม่ผมทำร้านอาหารนะครับ เอาไปทำขาย แต่อย่ากินนะ อันตราย โอ้โห นึกดูดิ ตัวเขาเองไม่กิน เอามาฝากผมบอกให้ผมไม่กินด้วย แต่เอาไปให้ เอาไปขายเถอะ ทำ ทำขายเถอะว่างั้น โอ้โห นึกดูดิ มันทำอะไร อะไรทำให้เรากลายเป็นคนเห็นแก่ตัวได้ขนาดนั้นนะครับ ผักตัวเองปลูก ไม่กล้ากิน แต่กล้าเอาไปขายเพื่อจะเอาเงินของคนอื่น แล้วก็เอาไปขายนี่ก็ไม่ใช่ของดีด้วย เป็นผักที่มีแต่สารเคมีสารพิษ ซึ่งตัวเองก็รู้แก่ใจนะครับ คนเรานั้นนะปิดคลิปก่อนแล้วกันเนาะ ไม่ใช่ว่าจะทำอะไรก็ได้ ขายอะไรก็ได้ ขอให้ได้เงินเป็นพอนะครับ โอ้ ขอให้ ทำสิ่งที่มีประโยชน์ต่อสังคม ต่อโลกใบนี้แล้วกัน ถ้ามันไม่มีประโยชน์ก็ ถ้าไม่สร้าง productivity เลยก็อย่า อย่าสร้างผลเสียแก่ แก่โลกใบนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ ขายความจริง อย่าขายความเชื่อเนาะ ทำสิ่งที่มัน มันถูกต้องดีงามดีกว่าเนาะ ผมว่าเนาะ อย่าเห็นแก่เงินเสียจนเกินไปนะครับ อ่ะ คลิปนี้นะครับ ก็คงเป็นหลักการประมาณนี้แหละว่า ไม่ควรใช้ ไม่จำเป็นต้องใช้ยาฆ่าแมลงนะ ถ้า ถ้าธรรมชาติมันสมดุลกันเนี่ย เดี๋ยวมาจัดการกันเอง เอาใช้แค่วิธีไล่นิดๆหน่อยๆ เอาถ้าปลูกผักที่ จำเป็นต้องใช้นะครับ แต่อย่าใช้ยาฆ่าแมลงเลย เพราะว่าแมลงดีๆมันตายไปด้วยนะครับ ระบบสิ่งแวดล้อมมันตายไปด้วยเนาะ